สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้แสดงอยู่ที่บ้าน โนนสว่างค่ะตำบลกุดจิกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เป็นครั้งแรกที่สาวน้อยลำเพลินโชว์มาหนองบัวลำภูนะคะ ฤดูกาลที่แล้วก็บ่ได้มาฤดูกาลนี้นึกว่าสิบ่ได้มาแล้วก็ได้มาคือเก่านะคะบ้านหนูบ้านหนูมาเด้อค่ะ เอื้อยๆอ้ายๆพ่อๆแม่ๆนะคะ มาผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจหน้างานได้นะคะ คนหนองบัวทักหาหนูหลายแรงบัตรหน้างานเท่าใดบัตรหน้างาน
ไปเบิ่งก่อนไป
เท่าใด ทำไมมันใหญ่มากเลยวะแม่
มันไงก็เดินไป
แสดงว่างานที่เราออกเราประเดิมมันไงใช่ไหม
เออ มันไงก็เลยไงตลอด
แล้วมันก็เลยไงตามมา
อันนี้บ่ทงหน้า แต่ว่ามันก็คล้ายๆเกตถมใหม่มาเลย ขี้ฝุ่นหลาย
แม่กุญแจรถ
อยู่ไสล่ะ
นี่ใส่
จักเจ้าแล้ว ไม่ให้แล้วแหม แต่ว่าผลบ่เป็นหยังเราไม่เอาออกแล้ว
ในเต็นท์
วันนี้เวทีเฮาจะเสร็จเร็วอยู่
วันนี้ เจ้าสิมาขอเขาคืนให้เจะยืนอยู่หมองเก่านั้นดีแล้ว
ของเราก็ทยอยมากันแล้วน้องฟ้าใสมาแล้ว โอ้ยมื้อนี้กันก็สิหมาเนาะมาเล่นไกลบ้านเนาะ
โอ้ยเสียงหวานหยัง
ฮะ
เสียงหวานหยังพอถ้าได้จักบาทอยู่
หมาเนาะมาเล่นไกลบ้านแหม
พอท่านมีผู้ใดประเดิมให้ไป
ฮะ
แล้วไปประเดิมนะ
มีอยู่เหลืออยู่5 บาท
อุ้ยหาบัตรซื้อหยังได้แม่
ฮะ5 บาทซื้อฮ้อนมาอม
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ฮ้อนมาอม
ฮะ
ซื้อน้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็งซื้อฮ้อนมาอม
ฟ้อมก็ได้อยู่เด้ล่ะ
พ่อวันนี้ไงนะเนี่ย
ฮะ
ไง
พ่อเราไปหาแนวกิน
มื้อนี้ขี่ดังดำแท้เตรียมโตโลดหมอลำอ่ะ
เออ เมื่อใดก็ไงคือกันเพิ่นนี่ทีไหมเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้สุดยอดความไงกันแล้วกันล่ะบอก
บ่
เขาประเดิม
ให้เพิ่นเอาน้ำมาหดก็ได้ดอก
ฮะ
เขาประเดิมมากงานแรกเราประเดิมมันไง
งานแรกหนองบัวลำพูนี่เนาะ งานแรกเลยพี่น้อง
งานแรกฤดูกาลที่แล้วเราไม่ได้มาหนองบัวแต่ว่า
แมน
ฤดูกาลนี้ก็เลย
บ่ได้มาเลยฤดูกาลที่แล้วบ่ได้มาเลย
ไม่ได้มา
เออ
มีแต่ถนนไก่
ไงแน่เต้
ยูทูบเบอร์
ต้องเอาน้ำมาสาด
วันนี้ไงแน่สายยูทูบเบอร์
ป้าดยูทูบเบอร์ชื่อดัง
สายยูทูบเบอร์
<laughs>
ผู้ใด ผู้ใด
เจ้าภาพยังบ่เป็นบ้านอะไรเด้
สาวปือ สาวปือบ่ สาวปือนะยังไปหาแล้ว สาวปือ ยังไปหาสาวปือเด้อ
ยางมาหาเนี่ย
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ยังก็อยู่แต่หม่องแท้ ยูทูบเบอร์ยังก็อยู่แต่กับหม่องแท้
อย่างแรงไม่ได้นะคะ มันไง
หาหมูเนี่ยตัวเนาะ
เต้นไงงุบละมือแรง
มาเลยมาเลยแสนสา
เว้าไป
เต้าไข่ไปเนี่ย
ยังค่ะพ่อตอนนี้เสียงเหมือบและขี้มูกมา
โอ้ยฟ้าอย่าไปใกล้เด้อถ้าเสียงเหมือบอยู่อย่าไปใกล้เฮา
ยังเหมือบ อืม
อย่าไป
หา
อุตส่าห์รักษา
แก้
อันตราย
อุตส่าห์รักษาเจ้าของบ่ทันเป็นน้ำหมูเด้อนี่เด้อ
เอาที่แรกพี่ว่าพี่รอดเหรอเด้เพราะเป็นน้ำมูแต่สุดท้าย
อยู่ใกล้กันมันก็เป็นใส่ไม้นำกัน
มื้อนี้เล่นใกล้บ้านน้องฟ้าใสนะครับ
น้องแก้มกับนี่
อ๋อ
บ้านเกิดน้องฟ้าใสอยู่อำเภอนากลาง
บ้านเกิดน้องอยู่อำเภอนากลางแต่นี่อำเภอ
อันนี้อยู่ในอำเภอเมือง
อำเภอนาโพ
อำเภอเมือง อันนี้อำเภอเมียง
นี่อำเภอเมือง
อำเภอหน้ากลาง จังหวัดหนองบัว
จากบ้านสาวปุ๋ยมาจากโล
เวทีใกล้แล้วล่ะเด้อจ้ะ
หนูมาจากบ้านแพงตัวพ่อ
วันนี้จะเสร็จตะวันอยู่เวที
โอ้แต่บ้านแพง พักอยู่บ้านแพง
160 โลถ้าบ้านแพง
160แม่นถ้าบ้านแพงก็ประมาณนี้แหละ
งานอันนี้ห้างบ้านจะของโล
40 โล
40-50 โลนี่ล่ะ
40 กิโล
ก็ไม่ไกลมากนะคะ
โล
แม่นบ่ปานนั้นประมาณนั้นเนาะ
แม่น40 โล40 กิโล
เอาคือวางวันที่แล้วบอกอยู่ อ๋อเจ้าแม่เจ้า
งวด งวดนี้ งวดบางหันนั่นบอกถือตัวเดียว
วันนี้ถึงตั้งหก
ฮะ
บอกถือตัวเดียว
ว่านี่
บอกถือตัวเดียว
งวดสิมาเด้บัดนี้
งวดสิมันน่ะจะบอกว่าถือแล้วเพราะว่ามันลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆบอกถือเครื่องตูดท่านแล้ว เนาะ
แล้วแต่ความฝัน
ไป
แล้วแต่ดวง
ไปหาแนวกินหน้างานก่อน
มื้อนี้ได้จักคลิปแล้วยูทูบเบอร์
นี่พ่อคลิปแรก
อันแรกคือกันเบิดทุกคนละเพิ่งมาฮอด
คลิปแรกค่ะ
เจ้าแล้วมันน้ำกินหลายบ่ข้างนอกไปเบิ่งข้างนอกบ่น้องฟ้า
มาหาแนวกิน
อันนี้เพิ่นอยู่ทางในบ่นี่ ไปดูหน้าบัตรดิโอ้หน้างานหน้าบัตรเท่าไหร่ จะได้ตอบ FC ถูก บัตรเท่าไรเท่าไรเท่าไร
ส่องมาก่อน หาแนวกิน
โอ้โอ้โอ้ปวดขาเป็นขาเดี๋ยวเป็นเสือ
แม่ล่ะเป็นหยังล่ะปวดแขนปวดแขน นวด โอ้ยคือเหม็นเหี่ยวแท้
ท่านเหนียวได้งานแรกไม่เหนียวดอกในห้องน้ำ
เฮ้ยอุ้ยห้องน้ำ
นี่เอาทั้งพี่ แค่บ่ขำมัน มาหอดกะ
โอ้ค่ะ
เลาะยางก็เด้อค่ะ ฮะ พอท่านได้ติดน้องฟ้านี่หน้างานเฮานะคะ นี่คือหน้างานที่ขายบัตรแต่ยังไม่รู้หน้างานเท่าไหร่บัตรเท่าไหร่ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ
ข้าวมือ
ป้ามาว่ากินแล้วปลาหมึก เจ้าว่าก๋วยเตี๋ยวอีกเธอไปเมื่อใดกับก๋วยเตี๋ยว เจ้าว่าแซ่บป่ะเจ้าเนี่ย
ไปกินมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูเปื่อย เนื้อสด แซ่บบ่มานะ
น้ำกันครับมา
แม่หิวอยู่เดี๋ยว
แซ่บบ่ถามว่าแซ่บถ้าแซ่บก็สินั่ง
<laughs>
บ่แซ่บเนี่ย
แซ่บ
แม่ละบ่แซ่บจะได้แม่ขาดเลย
ตอบว่าแซ่บจะไหนแม่ค้ากันอยู่นี่
แม่นอยู่แม่ว่าเอ๊ะมันสิตอบว่าไดมันหันไปทางแม่ค้าบ่เดี๋ยวเลยว่าแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ เลาะหาของกินก่อนจ้าอันนี้อีหยังนะฟ้า โอ้หมูพะยำเครื่องยำ ของยำ มันจะเลาะหาของกิน นี่ซ้ำนี่ล่ะลูกบ่มีละ
แม่ ไปอีหื้ออยากกินอ่ะ
อันใดแข็งๆเนี่ย
อุ้ยจอยไปเยี่ยนยางมาทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหม บ่อยากยิ่งไรดอกเขียวเหลือง อุ๊ยมาเปลี่ยนสีฟ้ามันเป็นจั่งใด
มันก็เป็นสีฟ้านี่ล่ะสิเป็นสีใด มันสีฟ้าๆยายเจ้าก็เอาตัวจะไปกินกับข้าวเหนียวบ่จะสิยำขาดบ่เจ้าบ่ปวดแขวบ่ เห็นแต่ที่ก็มีอยู่อันน้อยๆตัวน้อยๆบ่ตัวใหญ่จังซี่
ว่าในขึ้นอยู่รถน้ำอยู่
เดี๋ยวไปซื้อน้ำโออิชิก่อน
สีหนาวๆนะเนี่ย
อุ้ยคือบ่เย็นเนาะ
คุณเพิ่งแซ่
จักบาทจ้ะ20แม่
จกเอา มันสิมีซอง20อยู่
นี่ๆๆเห็นแล้ว เอ้า บ่แม่นตัวนี้เงินแล้วเด้อนี่
พอแล้วเงินแม่ให้นะก็ของแม่ตัว
เอ้ยบ่แล้วแม่ให้หลานเท่าใด
พอแล้ว ไว้
ไว้ว่าซั่น200หนึ่ง ให้หลาน200แต่ว่า
ไว้ สาม
ให้หลาน200แต่ว่า
สามแบกเศร้าอีก100แล้วก็ค่าสูตรอีกหมดพอดี
มาเอานำเรา500อีแม่
หมดพอดีจ้า
มากินก๋วยเตี๋ยว
สั่งตัว เอาสิได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีแนวกินเฮา ดูอาการแล้วน่าจะกินก๋วยเตี๋ยวนะ เอาย่ำอีหยัง น่าจะกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวมีเส้นน้องฟ้าเอาเส้นหยัง
ไม่เลยค่ะตัวน้ำจิ้มก่อน
เอามีเหลือง
มีเหลืองแล้วก็กินมาเบิดจักจ้ะ มีเหลืองบ่ต้องเอาอันซุ่มหยาบๆมันมาเอาแต่หมูกับลูกชิ้นพ่อเจ้าหรือสิเอาเนื้อ
อืม เอามีเหลืองหมู
หมูลูกชิ้นบ่เอาเปื่อยเนาะ
มา <laughs> อย่าสอข้อยหลาย
เอาเพราะว่าประมาณน้องฟ้า
ไปให้เพิ่นจด
เดี๋ยวแม่สิเบิ่งมีเนื้อ
ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวน้องฟ้าขออนุญาต สั่งก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะที่บ้านโนนสว่างเด้อค่ะเด้อ
ชิ้นกับ
นู่นเวทีเราเห็นแต่แบบ พู้นแค่นั้นนะคะ ที่ฝันเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวบ้านโนนสว่างเด้อค่ะ ตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ